การแสดงพิธีเปิดก่อนค่ะครูอู
เอาพิธีเปิดนะครับ
เป็นพิธีเปิดนะคะ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวเราดูพร้อมกัน
ครับ
นะคะ ตอนนี้สีฟ้านะคะ สีฟ้าเริ่มกลับหลังหันแล้วเดินขึ้นสแตนแล้วนะคะ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธีในปีนี้นะครับท่านรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตรามคำแหงฝ่ายประถมนะครับท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับ
ค่ะอาจารย์ยุวธิดาคำปวน
ท่านอาจารย์ ครับมาเป็นเกียรติให้เป็นประธานในปีนี้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้สีเหลือง
นักกีฬานะครับคุณเอกครับรบกวนครับนักกีฬานะครับรายงานตัวนะครับ กีฬาประเภทแรกนะครับก็คือเราจะมีการวิ่งนะครับกีฬานะครับ
ค่ะ
ให้มารายงานตัวที่จุดอำนวยการเลยครับตอนนี้คุณครูโดนฤดีนะครับกำลังรออยู่นะครับ1 ถึง 8นะครับอันดับที่1 ถึง 8ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการที่จะมานั่งทางสแตนฝั่ง ท่านประธานนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ได้กรุณาสนับสนุนในเรื่องของน้ำดื่ม
ครับ
นะคะ
กีฬานะครับที่จะแข่งขันนะครับ มีวิ่งนะครับระดับประถมชายนะครับวิ่งประถมต้นชายประถมต้นหญิงนะครับแล้วก็วิ่ง60 เมตรนะครับประถมปลายชายหญิงนะครับวิ่ง80 เมตรประถมต้นชายประถมต้นหญิงนะครับแล้วก็วิ่ง80 เมตรประถมต้นชายขออภัยครับประถมปลายชายประถมปลายหญิงมารายงานตัวที่กองอำนวยการในเวลานี้นะครับ
ค่ะ
รบกวนอาจารย์ที่รับผิดชอบดูแลด้านเกียรติสีนะที่ดูแลนะครับมารายงานตัวนักกีฬาในเวลานี้เลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทุกสีกำลังทยอยขึ้นแล้วครับแต่ว่าเชียร์เดอร์นั้นดรัมเมเยอร์จะมีโชว์พิเศษวันนี้
มีโชว์ค่ะพิธีเปิดของเรานะคะ
มีโชว์เซอร์ไพรส์นะครับ
ตอนนี้เริ่มแปลแถวแล้วค่ะครูอูนะคะ
เอาละครับไม่รู้ว่าจะแปลเป็นภาษาอะไรนะครับแต่ว่าจะต้องแปลแถวแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
สวยงามนะครับ ทีนี้เราเรียกว่าบูรณาการหลายฝ่ายครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อย่าลืมนะครับนักกีฬานะครับอาจารย์ที่รับผิดชอบดูแลนะครับนักกีฬาแต่ละสีนะครับ กีฬาทั้งหมดช่วงแรกนั้นมีทั้งหมด8ประเภทนะครับก็คือการวิ่ง60 เมตรชายหญิงแล้วก็วิ่ง80 เมตรชายหญิงนะครับให้มารายงานตัวนะครับที่กองอำนวยการในเวลานี้เลยนะครับ
ค่ะ
และรบกวนผู้ปกครองเลยครับว่าท่านไม่ต้องขึ้นบนสแตนของนักเรียนนะครับเพราะช่วงนี้จะมีกรรมการให้คะแนนนะครับเรื่องของสแตนเชียร์ต่างๆนะครับ
ค่ะ